อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นี่ใหม่ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นกันในโหมดของ Bio Parkour นะฮะ ก็เป็นโหมดที่เข้ามาใหม่แต่ว่ามันคือเป็นเป็นโหมดเก่าแต่ว่ามันแบบเพิ่งเปิดให้เข้าเล่นได้นะฮะ อ่าสำหรับในโหมดนี้มาเป็นโหมดที่แบบต้องกระโดดหนีหมาป่ากันนะฮะ <laughs> แล้วก็รอ รอให้เขาเล่นกันจบก่อนแล้วกันนะตอนนี้ อืมมาดูเขาเล่นกันดีกว่า <laughs> นี่คือแบบผู้รอดชีวิตนะฮะเพื่อเหลือรอดชีวิตนั่นเอง อ่า ต้องรอให้ประตูตรงนี้เปิดอะต้องมีคนคุ้มกันด้วยนะฮะ คนนี้แบบล้างท้ายเลย เอาใครโดนตบหนึ่งคนนะ <laughs> มีคนโดนตบตายไปหนึ่งคนนะ ไม่เลยเพื่อน โอเคฮะ เอ้ย เราเราเพื่อนเราเพื่อน มันจะมาแล้วเพื่อน หมาป่าจะมาแล้วนะฮะ อุ้ยคนนี้ปืนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ว้าว ปืนอะไรเนี่ย ปืนหน้าลิงเหรอ <laughs> ปืนหน้าลิงนะฮะ โคตรเท่เลย น่าจะเป็นเทพทูหรือเปล่าคนนี้นะฮะ น่าจะใช่แบบนั้น <laughs> อีกวันหก ห้า สี่ สาม เรียบร้อยนะ ผ่านด้วยคนนี้ บ้าต่อไปคือถึงตาเราแล้ว มาหาปืนบูทอดแล้วกันฮะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็วนะฮะ เดี๋ยวมันตามมาหมาป่าเนี่ย รีบไปเร็วเพื่อน รีบไปเร็ว กระโดดไปชึบชึบชึบกระโดดฮะ กระโดดฮะ ก็คือแบบโหมดนี้คือต้องกระโดดอย่างเดียวเลยนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดแบบกระโดดพลาดคือแบบร่วงตายเลยฮะ เนี่ยมันจะมีพวกลาวาอยู่นะฮะ ต้องระวังด้วย ไปเร็วไปเร็วเพื่อน ไปเร็วเพื่อน <laughs> อย่าเบียดกันเพื่อน อย่าเบียดกัน <laughs> โอเคฮะ ผมว่าโหมดนี้คือมันสนุกดีนะ โหมดเนี้ย เราต้องคุ้มกันละ อย่าให้หมาป่ามานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยประตูจะเปิดแล้ว ประตูจะเปิดแล้ว โอเคฮะ ลงไปเลย ลงไปเลย อ่า ไปแล้ว บ๊ายบายเพื่อน วิ่งเลย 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 แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงหินนี่คือมันจะเลื่อนเองนะเกิดรอเวลานะฮะ เฮ้ยหมาป่ามา เพื่อนระวังเพื่อนหมาป่ามา ยิงไป ยิงไป ยิงไปนะ ผมมีลิฟต์ด้วย มีลิฟต์ด้วย หืม โคตรจะ วี ไอ พี เลยฮะตอนนี้ <laughs> อ่า เฮ้ย มี อาร์ พี จี มีบ้องด้วย ยิงบ้องไปก่อนแล้วกันนะ เกะกะ ไอแท่นอันนี้แบบโคตรไวเลยฮะ หืม มาถึงแล้วตรงนี้ อ่า โดดไปเลย ชืบ วิ่งเอาได้บ้องอีกแล้ว <laughs> ไปละ ไปละ โดดไปฮะ โดดไป ถ้าเกิดอยู่ในน้ำคือมันจะช้านะ ต้องโดด ต้องโดดด้วยฮะ ถ้าเกิดอยู่ในน้ำนะต้องโดดไปฮะ โดดไปโดดมา อ่า กระโดดขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเร็วนะฮะ เย้ย ติด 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 ติดอะไรเนี่ย อือหือ โอเค โดดขึ้นไป ขึ้นไป โอเคฮะ <laughs> รอดด้วย เกือบไปแล้ว แล้วก็จะรอฮอมาฮะ มันจะมีฮอมารับนะฮะ ต้องรอ ตรงนี้เลย ต้องคุ้มกันนะฮะ เรามีบ้องอยู่ มาหรือเปล่าอะ หมาป่า มาไหม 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 เรารอเอาบ้องยิงนะฮะ <laughs> เราเอาบ้องยิงเลยแล้วกัน มาหรือเปล่าเพื่อน ยังไม่มาเลยฮะ หมาป่า มีคนวิ่งมากันละ ปืนแก๊สลิงคิดสตัน เฮ้ย หมาป่ามาเพื่อนระวัง อื้อหือ โดนหนึ่งตัวฮะ <laughs> โดนบ้องไปเลย อ่า ยิงไป ยิงไป อย่ามาเพื่อน อย่ามา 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 อย่ามาฮะ อย่ามาฮะ ยิงไป เฮ้ย ฮอ ฮอมาแล้ว ฮอมาแล้ว นะฮะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นั่นแหละ สวย มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน มาเร็วฮะ มาเร็วเพื่อน มันมาแล้วเพื่อน หมาป่ามาแล้ว รีบหนีเร็ว รีบหนีกันแล้ว มันมานู่นแล้ว รีบขึ้นมาเลยเพื่อน รีบขึ้นมา ไม่นะเพื่อน ฮอออกแล้ว ฮอออกแล้ว ไม่ หลบหนีสำเร็จนะฮะ แต่ว่าคนอยู่ด้านล่างคืออะไรเนี่ย <laughs> นะฮะ โห ตัวจุ่มกับอะไร จุ่มฮอนะฮะ มา ผมเป็นโคตรสนุกเลย อีกประมาณหก ห้าใครจะเป็นหมาป่าก็มาดูกันฮะสามผมไม่ได้เป็นนะฮะสอง หนึ่ง ศูนย์ let's go ไปเลยเพื่อนวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปก็ตอนนี้คือผมก็มาเล่นนอกบ้านนะก็อาจจะมีเสียงลมเข้าก็ขอโทษกันด้วยกันนะแต่ว่าไมค์นี้ก็อาจจะกันลมอยู่นะอยู่นิดนึงหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงฮะอ่าโดดไปผมจะปาระเบิดเลยแล้วกันฮะทำลายพวกไม้ไง โดดไปโดดไปโดดไปแล้วก็ปาระเบิดไปแล้วนะฮะเกะกะมากเลยระเบิดเนี่ยอืม ไปฮะไปฮะไปฮะไปเร็วไปเร็วแล้วใครปาระเบิดแสงวะเนี่ย โอเคฮะช้าในโรงน้ำเอ้ยเอ้ยเป็นหนึ่งนะ YouTube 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 แจ้งเตือน YouTube แจ้งเตือนนะฮะเย้ย <laughs> โอเคฮะเป็นหนึ่งนะ เอ้ยโอ้โหใครปาระเบิดแสงวะเนี่ยเอ้ยหมาป่าหมาป่ามาผิดทางนี่หว่ามาผิดทางนะฮะ ชึบโดดไปเร็วโดดไปเร็วเอ้ยเพื่อนคุ้มกันด้วยเพื่อนคุ้มกันด้วยนะฮะใครปาระเบิดแสงก็ไม่รู้เนี่ยเกือบไปแล้วเกือบตายนะฮะ ยิงป่ะยิงป่ะเฮ้ยมีการย่อได้หมาป่าอ้าวโดนเก็บไปแล้ว โดนปืนแกสลิงคริสตัลเก็บไปนะฮะอ่ะหมาป่าหายไปดูละ ผมไปดีกว่านะฮะประตูเปิดแล้วเพื่อนประตูเปิดแล้วนะฮะ รีบมาเร็วเพื่อนรีบมาเร็ว อีกประมาณกี่วิเนี่ยแปดวิฮะ หก ห้า สี่ยิงยิงไปก่อนแล้วกันฮะเรียบร้อยผ่านแล้ว อ่า โอเคฮะเราต้องรีบวิ่งไปหมาป่ามันอยู่ในกรงนะฮะ คือไอ้ตรงเนี้ยแบบมันยากนะกระโดดยากมากไอ้ตรงเนี้ยผมชอบกระโดดติดนะฮะต้องแบบสมาธิละสมาธิดีๆนะฮะเนี่ยมันชอบโดดติดตรงเนี้ยต้องระวังฮะต้องกะแบบการกระโดดให้ดีๆอ่ะ โอเคฮะกะเวลากระโดดดีๆอือเกือบร่วงชึบอือโคตรเสียวเสียวร่วงลงไปด้านล่างนะฮะลาวา ชึบชึบติดติดติดโอเคโดดไปฮะชึบชึบชึบอ่าผ่านด้วยตรงนี้มันยากนะฮะต้องแบบระวังดีๆอ่ะต้องโดดดีๆนะฮะ มีบ้องตรงนี้ <laughs> ผมไม่เก็บแล้วกันบ้องเนี่ยผมไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วนะฮะโดดไปโดดไปแล้วก็โดดไป แล้วก็ทางนี้ชึบต้องระวังลาวาด้วย ชึบชึบชึบแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้อ่าเรียบร้อยฮะต้องรอประตูมันเปิดเนี่ยตอนนี้ต้องคุ้มกันละ มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนแต่เราคุ้มกันให้นะฮะประตูแบบเลื่อนเข้าช้าเลยอะเลื่อนช้ามากๆนะฮะ รีบมาเลยเพื่อนรีบมาเร็ว รอให้ประตูเปิดก่อนแล้วกันนะตอนนี้ประตูเปิดแล้วยังเนี่ยเอ้ยเปิดแล้วนี่ว่าไปดีกว่าเฮ้ยผมว่าผมคุ้มกันดีกว่านะคุ้มกันเพื่อนมามาแล้วเพื่อนมาป่ะมาแล้วยิงมาเลยเพื่อนยิงมันยิงมาเลยนะฮะยิงไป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 อย่าเพื่อนอย่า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 มาเพื่อนไปนู่นเลยไปไกลๆเลยนะฮะอีกประมาณหกห้าสี่สามอ่าเรียบร้อยฮะผ่านด้วย มา ต่อไปมาด่านนี้นะฮะไปเลยเพื่อนรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวมันมานะหมาป่าวิ่งไปโดดไปโดดไปโดดไปฮะชึบชึบชึบโอเคแล้วก็นั่งลง เดินไปเดินไปเดินไปหมาป่ามาแล้วนะฮะรีบวิ่งรีบวิ่งชึบแล้วก็อย่างนี้ฮึบ ฮึบโอเคฮะได้บ้องอีกแล้ว <laughs> มาฮะรอกันรอกันหมาป่าหมาป่าไม่มานะฮะรอให้ประตูเปิดก่อนละกันนะจุดจุดนี้ มีคนออกไปหนึ่งคน <laughs> ไม่เลยเพื่อน น่าจะเป็นหมาป่าหรือเปล่านะออกไป อืมก็ตรงนี้ฮะ ชึบอ่ะรอฮะรอ หมาป่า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  มาหรือเปล่าไม่มานะฮะ น่าจะวิ่งตามไม่ทันหรือเปล่านะฮะหมาป่าแล้วใครกระโดดไปกระโดดมาตรงนั้นนะ <laughs> ขึ้นลิฟต์ไม่ทันนะฮะ อ่ะสองคนเลย <laughs> หวัดดีฮะหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนอืมย่อย่อย่อฮะแล้วก็รีบไปเร็วรีบไปเร็วนะฮะโดดป้ายโดดป้ายแล้วก็โดดป้ายนะฮะมีหิ่งห้อยด้วย ก็สวยฮะแมปนี้ผมชอบในโหมดนี้นะ มันแบบมันสวยนะฮะมันคลาสสิกมากเลยอะนึกถึงสมัยก่อนนะตอนนู้นนะ <laughs> นะฮะในโหมดนี้โดดไปโดดไปเอ้ยเอ้ยติดติดติดเย้ยติดติดติดอือเกือบไปแล้ว <laughs> ไปดีกว่านะฮะแทงอยู่เลยรอให้ฮอมารับนะฮะชืบอืมแล้วใครปาระเบิดแสงอีกละเนี่ยมาฮะคุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันเอาตายไปแล้วหมาป่าตายหนึ่งตัวนะฮะฮอล่ะอ๋อตรงนู้นไงฮอมาแล้วอ่าฮะฮอมาแล้วเร็วเพื่อนเร็วเพื่อน รอให้ฮอมารับนะฮะณจุดจุดนี้ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอืม แล้วหมาป่าล่ะ <laughs> หมาป่าหายไปเลยฮะ เฮ้ยฮัลโหลหมาป่าอยู่ไหนเนี่ยรอฮอลงฮะรอฮอลง เดี๋ยวเข้าสิฮอทำไมจอดช้าจังเลยนะฮะจอดโคตรช้า เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า <laughs> เฮ้ย ลงสิลงสิลงสิ โดดขึ้นไปเลยฮึบโอเคฮะเรียบร้อยรอดแล้วรอดแล้ว ยิงยิงยิงไม่พังด้วยนะฮะ แล้วตัวตัวจุ่มลงไปตัวจุ่มลงในฮอเลยฮะ <laughs> โอเคฮะขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยนะฮะอืม โอเคก็หลบหนีสำเร็จนะฮะว้าว ใช้เวลาประมาณสี่นาทีสามสิบสองวินาทีนะฮะโหโคตรเร็วเลยก็จบเกมไปนะฮะเย้ มาฮะผมก็จะไม่ตัดแล้วกันเพราะว่าผมจะอัดแค่นี้ฮะเพราะว่าเวลาผมก็ไม่ค่อยมีในการอัดคลิปนะฮะก็ประมาณแปดนาทีนะฮะคลิปนี้อ่ารอจาก loading ก่อนแล้วกันสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้คือปืนอะไรเนี่ยปืน Fortune Death Knight นะฮะอืม โอเคฮะเด็ดช้า เอิมดาบนี้ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงเนี่ย <laughs> ผมได้ที่สองนะฮะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย